สวัสดีครับผม วันนี้นะฮะผมก็จะมารีวิวโปรแกรมเจ้า wowapp กัน เป็นโปรแกรมสร้างรายได้จากมือถือนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราไปทำการสมัครนะครับ ตามลิงก์ที่ผมส่งไปให้นะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ คือวิธีการสมัครนะครับ ให้คลิกจอนะครับ ชัญญา on wowapp นะครับ ตอบตกลงนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการกรอกรายละเอียดต่างๆนะครับ ให้เราใส่อีเมล address ของเรา ทีนี้ก็จะขึ้น User จะขึ้นให้เองอัตโนมัตินะครับ Password เอาที่เราจำได้ง่ายๆที่สุดนะครับ สักสิบตัวนะครับ เป็นตัวเลขง่ายสุดครับ แล้วก็ยืนยันอีกทีนึงนะครับ ถ้ามันอนุมัติจะขึ้นสีแดงสีเขียวนะครับ อันนี้ โอเค อันนี้คือผ่านนะครับ สีเขียว แล้วก็ยืนยันนะครับ Enter the text about นะครับ ให้ใส่ตามรูปภาพเลยครับ Create Account นะครับ ทีนี้นะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ สำหรับระบบ Android นะครับ ให้คลิกคำว่า App Store นะครับ ส่วนสำหรับ iOS นะครับ ให้คลิก Get wowapp นะครับ แล้วก็เปิดนะครับ ทีนี้ให้เราทำการดาวน์โหลดนะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ง่ายมากเลยครับ ทีนี้ก็รอแอปทำงานนะครับ โปรแกรมนี้นะครับ เป็นโปรแกรมสร้างรายได้จากมือถือนะครับ โดยการเล่นก็ไม่ยากนะครับ ก็คือการเล่นแชทตามปกตินะครับ อย่างทุกวันที่เราเล่นเป็นชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้จะแตกต่างจากโปรแกรมอื่นนะครับ ก็คือ จะมีโฆษณาให้เราได้เห็นด้วยครับ เราแชทไปด้วยโฆษณาขึ้น ถ้าโฆษณาขึ้นนี่คือเราได้รายได้นะครับ จากอของแอปตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือการเล่นเกมนะครับ การเล่นเกมจะทำให้เราได้เงินเหมือนกันครับ สำหรับ Android นะครับ ถ้า Android นี่สมัครเข้าไปนะครับ จะเป็น เมนูภาษาไทยนะครับ ซึ่งจะแตกต่างระบบ iOS iOS นี่ลงโปรแกรมไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงพัฒนา ในระบบของ iOS นะครับ อีกวันข้างหน้านะครับ ก็จะมีภาษาไทยเข้ามานะครับ ตอนนี้ iOS ก็ใช้ภาษาอังกฤษกันไปก่อนนะครับ สำหรับ Android ก็โชคดีนะครับ เพราะว่าได้เป็นเมนูภาษาไทยนะครับ สามารถเล่นได้ ง่ายขึ้นครับ ตอนนี้ก็รอโหลดก่อนนะครับ โอเคครับผม เปิดนะครับ นี่เราก็จะเห็นหน้าตาตัว W นะครับ สวยๆอย่างนี้นะครับ ให้เราทำการล็อกอินเข้าไปนะครับ แล้วก็ คลิก Go นะครับ ต่อไปนะครับ มันก็บอกว่า List Manual App Together for a Great Appearance กด Start เข้าไปนะครับ แล้วก็ตอบโอเคนะครับ ต้องการที่จะส่งแจ้งเตือนให้คุณหรือไม่ ตอบตกลงไปนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นการกรอกรายละเอียดนะครับ Personal Info นะครับ อันแรกนะครับ First Name นะครับ ให้ใส่ชื่อจริงนะครับ นามสกุลนะครับ จริงเหมือนกันครับ วันเดือนปีเกิดนะครับ คลิกที่ select birthday นะครับ อันนี้ปีข้างหลังนี้ต้องใส่ปีพุทธศักราชนะครับ แล้วก็ select นี่นะครับ ถ้าเป็นผู้ชายใช้มารีนะครับ ผู้หญิงใช้ Family นะครับ แล้ว connect ไปนะครับ ต่อไปก็เป็นการใส่รูปนะครับ เราเลือกเลือกที่ browse photo นะครับ แล้วก็ใส่รูปเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ next นะครับ next ไปครับ ทีนี้ก็ใส่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์นะครับผม บวกหกหกนี่คือตัวศูนย์นะครับ อย่างเช่น ศูนย์ แปด ห้า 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 ศูนย์ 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 นะครับ ก็ใส่ไปศูนย์ไม่ต้องใส่นะครับ ก็ใส่ตัวเลขเข้าไปเลยครับ ครบสิบตัวนะครับ แล้วกด Done นี่นะครับ ทีนี้ก็จะมี เอส เอ็ม เอส ยืนยันเข้าเข้ามานะครับ ที่เครื่องเรานะครับ แล้วเราก็ใส่รหัสยืนยันเข้าไปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เราก็สามารถเล่นเจ้าโปรแกรม wowapp ได้นะครับ